สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับว่าเราสามารถผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารเอกชนได้หรือไม่นะครับเพื่อเอาไว้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับอย่างเช่นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนหกเจ็ดนี้นะครับแต่ว่าเรายังไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องรอนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแถลงนโยบายก่อนนะครับประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้นะครับเดือนกันยายนนี้นะครับนับว่าเป็นเดือนเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่ากลุ่มเปราะบางนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีธนาคารเอกชนมีคำถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเราสามารถ ผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารเอกชนได้หรือไม่ เพื่อเอาไว้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับพร้อมเพย์กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ พร้อมเพย์นะครับเป็นตัวกลางในการโอนเงินนะครับระหว่างบัญชีธนาคารกับหมายเลขประชาชนและเบอร์โทรศัพท์นะครับ เมื่อผู้รับโอนนะครับได้ทำการผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับบัญชีธนาคารด้วยหมายเลขประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ เมื่อผู้โอนนะครับโอนเงินทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ผู้รับโอนได้ทำการผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับอย่างเช่นรัฐบาลโอนเงินช่วยเหลือต่างๆมาทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรา เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นั่นเองนะครับ และมีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับอย่างเช่นหากเรามีบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับเราก็สามารถสร้าง คิว อาร์ Code นะครับเพื่อให้ผู้โอนสแกน คิว อาร์ Code ที่เราสร้างขึ้นมานะครับและสามารถโอนเงินได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องจำหมายเลขบัญชีธนาคารหรือหมายเลขพร้อมเพย์อีกต่อไปนะครับโดยจะเสียค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าการทำธุรกรรมในอดีตอีกด้วยนะครับ การผูกพร้อมเพย์นะครับเราสามารถผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารของรัฐหรือเอกชนก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับควรที่จะผูกพร้อมเพย์เอาไว้ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เอาไว้กับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับซึ่งสามารถผูกไว้กับธนาคารรัฐหรือเอกชนก็ได้เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขในการผูกพร้อมเพย์นะครับมีอยู่ว่านะครับหนึ่งบัญชีธนาคารผูกได้สูงสุดหนึ่งหมายเลขประชาชนกับอีกสามเบอร์โทรศัพท์นะครับ หนึ่งหมายเลขประชาชนหรือหนึ่งเบอร์มือถือผูกได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่ากลุ่มเปราะบางนะครับ ถ้ารัฐบาลประกาศแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนะครับ ก็คาดการเอาไว้ว่านะครับ เขาจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์นะครับ ซึ่งเรายังไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องรอนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับ แถลงนโยบายก่อนนะครับ แต่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเกิดความยุ่งยากภายหลังนะครับ เมื่อรัฐบาลแจกเงินเป็นเงินสดทางพร้อมเพย์นะครับ เมื่อเราได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ อย่างเช่นเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้ารัฐบาลโอนเงินไปทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เมื่อเราได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารแล้วนะครับ ให้เราไปทำการถอนเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ในกรณีที่เรามีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ แต่มีแอปธนาคารนะครับ ก็สามารถกดเงินโดยไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆ และลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผมคนบ้านๆจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ